สวัสดีครับท่านผู้หางานวันนี้มีงานดีๆมาแนะนำนะครับเป็นงานคนสวนนะต้องการด่วน ใครที่ถนัดงานคนสวนงานดูแลต้นไม้ ดูแลสถานที่ภายนอกนะครับงานนี้มีโบนัส มีประกันสังคมและมียูนิฟอร์มเงินเดือนก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนติดต่อด่วนนะครับ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ อ่านะครับเป็น บริษัท อาณาจักรเบเกอรี่จำกัดนะครับต้องการจะรับสมัครงานตำแหน่งคนสวน รายละเอียดของงานคือดูแลต้นไม้ดูแลสถานที่ภายนอกสวัสดิการก็คือมีการขึ้นเงินเดือนรายปี มีโบนัสมีประกันสังคมมียูนิฟอร์มนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับที่บริษัทอาณาจักรเบเกอรี่จำกัด เก้าศูนย์สอง ถนนเพชรเกษมหาดใหญ่สงขลา เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ หมายเลขติดต่อคือ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม ห้า สอง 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 นะครับ เกี่ยวกับบริษัทอาณาจักรเบเกอรี่จำกัดเนี่ยก็เป็นศูนย์รวมอุปกรณ์ส่วนผสมเบเกอรี่เครื่องดื่มและบรรจุภัณฑ์ครบวงจร ที่หาดใหญ่นะครับร้านของเราจัดจำหน่าย อุปกรณ์และส่วนผสมเบเกอรี่มาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีนะ มีผลิตภัณฑ์หลากหลายครบวงจรทั้งค้าส่งและค้าปลีก มีบริการส่งสินค้าเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้า ท่านดูนะครับสัญญาจ้างเป็นงานประจำนะครับสถานที่ ก็ เก้าศูนย์สอง ถนนเพชรเกษมหาดใหญ่สงขลานะครับ เงินเดือนนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจำนวนที่ต้องการคือ สอง อัตราสมัครแล้วยังไม่ได้ใครเลยนะศูนย์นะครับแต่ว่าต้องการด่วนท่านต้องรีบติดต่อนะเพราะว่าจำนวนที่รับก็ไม่ได้มากอะไรนะครับสองอัตรานะ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนะครับเป็นเพศชายนะครับอายุ ยี่สิบ ไม่เกิน สี่สิบห้า ปีนะครับ ประเภทของผู้สมัครงานงานนี้เหมาะสำหรับผู้หางานทั่วไป วุฒิการศึกษาก็คือต่ำกว่าประถมถึงเป็นถึงปริญญาตรีนะกว้างมากนะครับถ้าเรียนจบชั้นไหนก็สามารถสมัครได้ประสบการณ์ไม่จำเป็นต้องมีนะไม่ได้ระบุไว้เพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังตกงานอยู่นะครับแล้วก็ อยู่แถวสงขลาหาดใหญ่เนี่ย ท่านสามารถติดต่อโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมนะว่า งานเป็นอย่างไรนะส่วนคำถามอื่นเนี่ย ที่ท่านข้องใจอยู่นะครับเช่นสวัสดิการอื่นๆมีบ้านพักอาศัยให้ไหมอย่างนี้ครับท่านก็โทรหาได้ที่เบอร์โทรที่ให้ไว้ตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ